อัมพรพาชมการก่อสร้างความคืบหน้าครับ สะพานข้ามทางรถไฟ ห้าแยกณระนองวันที่ 16ท่านผู้ชม ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว โอ้ยใกล้แล้วครับพี่น้อง ด้านหน้าผมมุ่งหน้าสู่ทิศทาง สี่แยกการท่าเรือท่านผู้ชม สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนะครับ พูดจากริยาวาจา อาจจะไม่สุภาพหรือจะพูดเร็วไปหน่อย ขอโทษขออภัยครับอัมพรสว่างแดนดิน วันนี้อัมพรพามาอัปเดต การก่อสร้างสะพานข้ามแยกครับท่านผู้ชม ข้ามแยกทางรถไฟ แล้วก็ข้ามแยกณระนอง ในแนวถนนรัชดาภิเษกครับมุ่งหน้า ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตอนนี้ผมอยู่ตลาดปีนังนะผู้ชม ท่านผู้ชมรู้จักดีนะตลาดปีนัง เดี๋ยวพรพาชมฝั่งขาออก ว่าความการก่อสร้างเป็นยังไงนะผู้ชมทั้งฝั่งขาออกและฝั่งขาเข้าเป็นข้อมูลการจราจรถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับไปชมกันต่อเลยครับผม ส่วนด้านหน้าผมทิศทางมุ่งหน้าจาก พระราม 3ครับท่านผู้ชม มาถึงห้าแยกระนองข้ามทางรถไฟ ก็จะยกระดับครับเลี้ยวขวา เข้าสู่แนวถนนอาจนรงค์ฮะ อาจนรงค์ก็มุ่งหน้าไป สี่แยกกรมศุลนะท่านผู้ชม สี่แยกกรมศุลกากร ถนนอาจนรงค์นะท่านผู้ชม พาอัปเดตการก่อสร้างครับโครงการ อภิโครงการสะพานข้ามแยกณระนอง ไปตามกันต่อครับ ห้าแยกณระนองท่านผู้ชม ตรงนี้ถ้าก่อสร้างเสร็จนะครับ จะ คอขวดห้าแยกณระนองก็จะหายไปเลยท่านผู้ชมเห็นสะพานสูงๆไหมฮะ อันนั้นมุ่งหน้าจาก พระราม 3ครับรัชดาพระราม 3ส่วนสะพานหน้าน่าจะเป็น โอ้แล้วครับ เลี้ยวขวาไป การท่าเรือครับท่านผู้ชม สะพานข้ามแยกณระนอง ตรงแยกคลองเตยท่านผู้ชม ใกล้เสร็จแล้วครับ ใกล้จะได้ใช้แล้วครับด้านบนมุ่งหน้าไป ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ บรรยากาศกันต่อครับ การก่อสร้างสะพานข้ามแยกณระนอง ในแนวถนนรัชดาภิเษกครับ มุ่งหน้า ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นู่นแหละครับตัดสุขุมวิทตอนนี้ผมอยู่ห้าแยกณระนองนะผู้ชม จุดที่ผมอยู่ตรงนี้คือเป็นถนนณระนอง มุ่งหน้านู่นแหละครับพระราม 4ครับตรงนี้จะเป็นห้าแยก แยกรัชดาสุนทรโกษาณระนองครับท่านผู้ชม ความคืบหน้าล่าสุดอัมพรอัปเดตให้ผู้ชมได้ชมกัน ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วไปตามกันต่อครับ ส่วนด้านหน้านะครับ จะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษก ถนนพระราม 3ครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามแยกณระนองฮะด้านหน้าจะเป็นทางรถไฟ ก่อนหน้านี้ครับการจราจรจะติดมาก ต่อไปครับปี 2023 นี้ก็ น่าจะสะดวกขึ้นเยอะท่านผู้ชม ดูนะครับ พรพาอัปเดตการก่อสร้างล่าสุดข้ามสะพานข้ามแยกณระนอง สร้างได้หลายแท้พี่น้อง แจมครับแจมไปดูกันต่อครับ ด้านหน้าครับ จาก ถนนพระรามที่ 3ตรงแยกนางลิ้นจี่นะผู้ชม ข้ามยกระดับมาเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ทางด่วนนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นสะพานข้ามแยก อีกหนึ่งโครงการอภิมหาโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกณระนอง ตอนนี้ผมอยู่แนวฝั่งขาออกนะท่านผู้ชม ในแนวถนนรัชดาภิเษก ตรงณระนองครับ <coughs> อัปเดตการก่อสร้างล่าสุด 16 พฤศจิกายนครับ สร้างได้เยอะมากท่านผู้ชมไปชมกันต่อครับ ส่วนด้านหน้าผมจะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะท่านผู้ชม สร้างเสร็จแล้วครับเปิดใช้บริการแล้วครับท่านผู้ชม สะพานข้ามทางรถไฟตรงห้าแยกณระนอง อัมพรพาชมบรรยากาศการก่อสร้างครับ ความคืบหน้า คอขวดห้าแยกณระนองต่อไปจะไม่มีอีกแล้วท่านผู้ชม ไปชมบรรยากาศกันต่อครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ฝั่งทิศทางขาออกนะท่านผู้ชม ด้านหน้าจะเป็น สะพานข้ามแยกทางรถไฟครับ เปิดวิ่ง สวนกันได้หรือยังก็ไม่รู้ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งขาออกนะผู้ชม โอ้น่าจะได้แล้วท่านผู้ชม ฝั่งขาเข้าน่าจะเปิดแล้วครับดูครับท่านผู้ชม ตอนนี้การจราจรสะดวกมากนะผู้ชม เห็นไหมครับ อันนี้นะใต้ทางด่วน นี่แหละครับท่านผู้ชม <coughs> สะพานข้ามทางรถไฟ เปิดใช้บริการแล้วครับห้าแยกณระนองสะดวกท่านผู้ชม ไปชมกันต่อครับ ข้าม ทางรถไฟครับ เลยห้าแยกณระนองมา เปิดใช้แล้วนะครับผู้ชม แนวถนนรัชดาภิเษกนะผู้ชม อัปเดตการก่อสร้างครับ ห้าแยกณระนองกับสะพานข้ามทางรถไฟ ว่าการก่อสร้างคืบหน้าถึงไหน สะดวกนะท่านผู้ชมสะดวกนะครับ สะดวกนะท่านผู้ชม นะครับ โอ้โห อย่างแจ่มเลยนะท่านผู้ชม วิ่งสะดวกสบายเลยครับ มาอัปเดตการก่อสร้าง ความคืบหน้า สะพานข้ามทางรถไฟในแนวถนนพระรามที่3ท่านผู้ชม ด้านบนไม่ใช่ทางด่วนนะครับ นั่นคือสะพานข้ามทางรถไฟแล้วก็ ข้ามห้าแยกณระนองนะผู้ชม ไปชมกันต่อครับ ทิศทางสะพานข้ามแยกทางรถไฟกับห้าแยกณระนองท่านผู้ชม พรฟ้าอัปเดต จุดเริ่มต้นเขาจะอยู่ตรงเนี้ยครับ ตรงก่อนถึงนางลิ้นจี่นะผู้ชม อันนี้ผมอยู่ฝั่งขาออกนะท่านผู้ชม ว่าความคืบหน้าเขา สร้างได้เยอะท่านผู้ชมเยอะมาก อยู่แนวฝั่งขาออก เดี๋ยวเราไปดูฝั่งขาเข้ากันนะผู้ชมว่าสร้างกันไปถึงไหนแล้ว จุดขึ้นลงจะอยู่ตรงนี้ครับ จุดขึ้นทางข้ามสะพานข้ามแยกณระนองครับท่านผู้ชมมาสิ้นสุดที่ตรงถนนรัชดาภิเษก ตัดกับพระราม3ครับตรงแยกนางลิ้นจี่นะผู้ชมใกล้แล้วครับ ความคืบหน้าการก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วท่านผู้ชม สวยจริงๆถ้าสร้างเสร็จนี่โอ้โหการจราจรสะดวกแต่ตอนนี้ก็ถือว่าสะดวกมากนะท่านผู้ชม ไปครับชมฝั่งขาออกแล้วอัมพรจะพาท่านผู้ชมไปชมฝั่งขาเข้า ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนครับ คอขวดณระนองครับท่านผู้ชม16 พฤศจิกายนครับ ไปครับ สะพานข้ามแยก ทางรถไฟข้ามแยกห้าแยกณระนอง ฝั่งขาเข้าเมืองครับเริ่มต้นที่โรงเรียนนนทรีวิทยาท่านผู้ชม โรงเรียนนนทรีวิทยานู่นแหละครับ ยิ่งยาวไปเลยครับท่านผู้ชม ดูฝั่งขาออกครับตอนนี้มาดูฝั่งขาเข้ามั่งครับ มุ่งหน้าสู่ห้าแยกณระนอง สะพานข้ามแยกครับอัมพรอัปเดตล่าสุด สร้างเสร็จการจราจรจะสะดวกมากนะผู้ชม ไปครับ ไปดูกันต่อนะผู้ชม อันนี้ผมก็มาอยู่แถวถนนเชื้อเพลิงนะผู้ชม เปิดใช้นี่เปิดใช้ชั่วคราวนับด้านล่างด้านบนยังไม่เสร็จ การจราจรก็ถือว่าคล่องตัวครับ ไปตามกันต่อครับท่านผู้ชม สะพานข้ามแยกทางรถไฟในแนวถนนรัชดาภิเษก พระราม 3เปิดใช้แล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งขาเข้าครับ ไปครับท่านผู้ชม เราไปดูสะพานทดลองใช้ เปิดใช้ชั่วคราวว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้อยู่แนวถนนรัชดาภิเษกท่านผู้ชม มุ่งหน้าไปห้าแยกคลองเตย ด้านบนก็จะสร้าง ยกระดับนะฮะ ข้ามทางรถไฟ ข้ามห้าแยกณระนองไปเลยท่านผู้ชม การจราจรสะดวกครับโล่งมากท่านผู้ชม อภิมหาโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชม เป็นยังไงครับ อัมพรพาอัปเดตการก่อสร้าง ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครนะท่านผู้ชม เข้าห้าแยกคลองเตย ตรงนี้เขาจะเรียกตลาดปีนังนะผู้ชม ตลาดปีนังครับ นู่นครับ มาจากพระราม 3ครับ มุ่งหน้า สู่ห้าแยกณระนอง เป็นไงท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม ไปชมกันต่อครับ ด้านหน้าผมจะเป็น สะพาน ข้ามแยกณระนองนะท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ตรงแนวทางรถไฟครับ ตอนนี้เปิดช้าแล้วท่านผู้ชมเลี้ยวขวาไปถนนสุนทรโกษา เปิด ให้ใช้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ในแนวถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาออกท่านผู้ชมขาเข้าท่านผู้ชมพูดผิด สร้างเสร็จการจราจรโอ้ ตลาดปีนังจะเปลี่ยนไปครับท่านผู้ชม การจราจรก็ สบายๆครับตั้งแต่เปิดสะพานข้ามแยก ไปครับตามการพรกันต่อ ก็มาจาก แนวทิศทางถนนพระรามที่3ท่านผู้ชม มุ่งหน้า สี่แยกคลองเตยฮะตอนนี้อยู่ห้าแยกณระนอง ห้าแยกณระนองไม่เป็นคอขวดแล้วนะท่านผู้ชม การจราจรก็โอเคครับวิ่งสบายๆหน่อยนะท่านผู้ชม ไปชมกันต่อครับ มุ่งหน้าการท่าเรือ อัมพรพาชมการก่อสร้างความคืบหน้าครับ สะพานข้ามทางรถไฟ ห้าแยกณระนองวันที่16ท่านผู้ชม ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว โอ้ยใกล้แล้วครับพี่น้อง ด้านหน้าผมมุ่งหน้าสู่ทิศทาง สี่แยกการท่าเรือท่านผู้ชม ก็ท้ายคลิปนี้พรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับให้ดูภาพบรรยากาศ การก่อสร้างสะพานข้ามแยกณระนองนะผู้ชม ท้ายคลิปนี้ก็อัมพรก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกการติดตามการรับชม ที่อัมพรสว่างแดนดินพาท่านผู้ชมชม การก่อสร้างสะพานข้ามแยกณระนอง และก็สะพานข้ามทางรถไฟครับ ตรงห้าแยกณระนองว่าการก่อสร้างล่าสุดไปถึงไหนแล้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศโล่งๆครับสบายๆหลังเปิดใช้สะพานข้ามทางรถไฟ ส่วนสะพานข้ามแยกตรงห้าแยกณระนองสะพาน ที่เชื่อมกับข้าม สี่แยกคลองเตยไปลง หน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั้นยังไม่เสร็จดีนะครับท่านผู้ชม คอยติดตามกันต่อไปครับว่าจะเสร็จตอนไหน อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับพรสว่างแดนดินครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย